ขอควรระวังในการหาเอียนหาปลาไหลครับมาเบิ่งครับพี่น้อง ระวังต้องสำคัญเลย เห็นไหมครับ ผู้ใดมักจกมักคนนี่ต้องซองเบิ่งดีๆก่อนนะครับจังจกเด้อ นี่ครับผม อันตรายครับ ขันมันบ่มีพิษก็แล้วไปครับถ้าเกิดมันมีพิษจกเข้าไปนี่ อยู่กลางทงกลางท่านี่ไปหาหมอพระท่านนะครับ เห็นปะ จ้าแจ้งครับ ระวังดีๆการหาอยู่หากินก็ต้องระมัดระวังตัวครับ นี่ครับผม เมื่อเจอเจ้าถิ่นครับต้องเฝ้าหนี <laughs> อยู่ไม่ได้นะครับมูนี้พ่อเจ้าถิ่นแล้วต้องเฝ้าไปครับ เนี่ยที่ใส่มือนี้ครับนี่ครับผม กุ้งครับ กุ้งใหญ่กะบ่สดปานใดครับผมซื้อมาไว้ แช่ไว้ในสองฟิต ส่วนซิมหอดนี่เทึงรถลมครับโอ้เอาอีกแล้วครับพี่น้อง
สู่แล้วเนาะปลานี่เนาะ
กินเบ็ดแล้วครับ พี่ไหมว่ามีป่ากินเบ็ดมีเอียนกินเบ็ดครับ เนี่ยกุ้งด้วยครับนี่เด้อโอ้สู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 ้ <laughs> สวัสดีครับผม ผมขวัญเครื่องหนังครับ มาพบกับผมได้เป็นประจำในรายการตกปลาหาอยู่หากินครับ มื้อนี้กับผ้าออกไม้หาเอียนหาปลาไหลที่เก่าครับ เบื้องไม้ครับ นี่ครับ สาคลิปที่มาใส่เนื้อไอ้โคขุนครับใส่เนื้อเนื้อโคขุนครับ จะมาซ้ำครับ มาใส่เทียก้อนนี่เกือบเบิด มาเที่ยวนี่กะว่าเอาให้เบิดครับ <laughs> แต่ว่าก่อนจะออกมานี่โอ้เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยครับผมมอไซค์ล้ม รถล้มครับนี่ ต้องเสือครับโอ้ขัดแขนครับตอนนี้ขัดแขนครับมีแผลอยู่หัวเข่านิดหน่อยครับ เพื่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับกลับบ้านมาได้ <laughs> ต้องมาถ่ายต่อครับตอนนี้นี่โอ้รู้สึกขัดแขนครับไปหาหู้ไม่น่าจะบ่ได้แล้วครับ มาหาเอาซ้ำหู้เก่าที่เหลือจากคลิปที่แล้วครับ เนี่ยที่ใส่มือนี้ครับนี่ครับผม กุ้งครับ กุ้งใหญ่กะบ่สดปานใดครับผมซื้อมาไว้ แช่ไว้ในสองฟิต ส่วนซิมหอดนี่เทึงรถลมครับ เริ่มซีเนาแล้ว <laughs> จักจักเอียนจักปลาไหลมันจะกินบูครับ ไปครับ ใส่เบ็ดเอียนเบ็ดปลาไหลครับเจ็บขิ้งครับ ผมว่าผมเห็นหูเอียนอยู่นี่ครับหูหนึ่งนี่ นี่ครับอยู่ปลายมือนี่ครับ มือว่านนี้ จากคลิปที่โคคุณครับเอาหูนี่ครับ นี่เหลืออยู่นี่หูหนึ่งครับ เมื่อวานนี้บริใส่ บ่เห็นครับมาเบิ่งใหม่ <laughs> ไม่ค่อยเห็นครับ เดี๋ยวผมลองจกเบิ่งครับว่ามันซีเมนบ่ แต่ว่า จากประสบการณ์ก็น่าซีเมนอยู่นะ อืม อืมไปคนละทางเลยครับ พันโอ้เจอหักไหมครับพี่น้องเลย นี่ครับเจอหักเจอหักไหมตรงนี้ครับ ต้องขามปุ๊บเจอหักไหมอีกแล้วโอ้หักไหมหลายครับ โอ้นี่ โอ้ไปไกลแท้ คุณครับไปพูดเรื่อยๆครับ นี่ครับขันหูหูมันลงไปหานางมาสิครับหูเอียนแน่นอนครับ โอ้เดี๋ยวเปลี่ยนมุมกล้องนิดนึง
เมื่อวาน
โอ้ยขัดแขนครับ เฮ็ดหยังก็ยากครับ
เห็นน้ำแล้วผม
เห็นน้ำแล้วครับ ลักษณะ อาจจะมีตัวอยู่มั้งครับ คิดว่านะ คันโมเมนต์หู้เดียวกันกับตัวเมื่อวานนี่วะ <laughs> คืออยู่ใกล้กันเด้อบ่ <laughs> ลองใส่เบิ่ง นี่ครับผม เนี่ยกุ้งครับกินของแห้งแล้วเอียนมือนี่โอ้ย จังแนวไหนบุเอียน <laughs> มากินแต่ของแห้งครับ อ๋อ นี่เด้อครับเด้อกุ้งเด้อ เอฟ ซี กุ้ง เนี่ยกุ้งฝอยกับกุ้งอันนี้ใส่ให้เทเดียวนะครับเด้อ เอาเบิ้งน้ำกันนี่แหละคันกินกุ้งอันนี้กุ้งฝอยกะจะสิกินบูบู <laughs> บ่รู้กันครับ แต่ว่าอ่ะขอใส่ให้นี่แหละครับผมถือว่ากุ้งคือกันครับ ใส่ให้เต็มหมากเบ็ด ปั๊บ นี่ครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวหาไม้เกาะแงนิดนึง
ขาเบิ่งนะ บ่ขาแล้วเนาะ
นี่ครับ เนื้อกุ้ง เกี๊ยวเบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับแง่เข้าไปในหูเลยครับ เขามาลุ้นมึงครับว่าสิหมานบ่
แล้วเอาให้เพิ่นตัวหนึ่ง
หูนี่เป็นหูเก่าที่ใส่เนื้อเนื้อโคขุนครับฟ้ามายามครับเดี๋ยวมันจะกินก่อน <laughs> นี่ครับเอาเนื้อกุ้งมาใส่ครับเบิ่งมันจะกินวะ
แม่น
นี่ครับ พอหุ้ยใต้น้ำอีกหู้หนึ่งครับ เนื้อกุ้งครับ เอามาลองเบิ่งสิหมานบอ พอหู้หนึ่งอยู่นี่ครับ นี่ครับ ให้พี่ไหมแล้วใส่ครับ พอดีผมขัดแขนครับ รถล่มแล้วเป็นขัดแขนแขนขัดขัดก็เลย ใส่บ่ไหวครับ เดี๋ยวให้พี่ไหมแล้วใส่ครับ อยู่นี่คู่หนึ่งครับให้พี่ไหมมันใส่ครับ ผมมันก้มบ่ไหว ขัดแขน เดี๋ยวเขาจะมาลุ้นมึงครับว่าสิมานบ่ อยู่ตรงนี้อีกคู่หนึ่งครับ ให้พี่ไหมเพิ่นใส่ครับ มาเบิ่งสาหน่อยนี่ครับ นี่ครับ หูนี่นี่บริบริจกหายากเลยครับนี่เห็นฮอตหอยสลีครับให้พี่ไหมเราใส่ครับ หูมันไหนที่ลงน้ำเลยพี่แม่นบ่ที่ไปข้างนั้นบ่ เบิ่งครับบ่ต้องจกยากเลยครับใส่ไปเลยเอาไว้เท่านั้นก็ได้พี่เดี๋ยวมันมากินเอง เบื้องหลังนี่ครับ ใส่ไปเมื่อกี้ครับ พี่ไหมว่ามีป่ากินเบ็ดมีเอียนกินเบ็ดครับเนี่ยกุ้งนะครับนี่เด้อโอ้สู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 ้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิลงไปซอยเดี๋ยวเดี๋ยวตึงกันหน่อยก่อน เป็นตัวตัวใหญ่ครับ ดึงดึงพี่ไหมเกือบลงน้ำครับหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาใหม่กัน
ทีลึกโคตรเลย
เดี๋ยวหาใหม่เงี้ย โอ้ยคือมีทางไปปะ เหยียบขึ้นไปได้ บ่ไก่แล้วโอ้โอ้มีหนึ่งเหยียบอ่ะ ถึงบ่ ถึงบ่
มันขาขอนเนาะ
ครับ ผลผ้าขอนใหม่คันค่าขอนใหม่ครับพี่น้อง <laughs> เอาใหม่แง่ว่าไดครับปลาเข้าไปในหอขอนเอาดึงเลยพี่เอาค่อยๆเยอะเอา
โอ้ย อยู่ไหนวะ
ปลามันดึงหูเขาขอนดึงเงินเสือกเขาขอนครับ มามาขึ้นมาขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วโตงามอยู่ครับพี่น้องอ่ะมาแล้วครับผมแต้มแรกของ เหยื่อกุ้งครับ มานมานมาน นี่เหยื่อกุ้งสดนะครับเด้อ โอ้ใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้ หลังนี้พี่ไหมว่ากินเบ็ดมาสั่นครับ เอาลองดึงเลยพี่ไหม ผมดึงไม่ไหวครับ ขัดเขียน
สูง
สู้ปะ
มาหาน้ำตีงครับ
สู้ปะ โอ้เอาอีกแล้วครับพี่น้อง
สู่แล้วเนาะปลานี่เนาะ
กินเบ็ดแล้วครับ เอาให้พี่ไหมดึงครับผม ดึงอย่างเดียวเลย เบ็ดไงครับหลังนี้เบ็ดไงครับเสือกไง หู้ใหญ่เติบเลยครับหู้นี่ เดี๋ยวผมสิลงไปยำซอย จะลงไปยำซอยจักนิดนึงครับ
ไปนี่แหละ
ขันยำซอยกันนี่แป๊บเดียวขึ้นครับ โอ้ยโตงามเติบสะขึ้นมาขึ้นมาโอ้ครับผมหมานไว้แล้วครับเหยื่อกุ้งครับ ครับผม มาเบิ่งผลงานเหยื่อกุ้งครับผม ตามคำขอ เอฟ ซี ครับ โอ้เมื่อยครับ นี่ครับผมสองแต้มครับ ไส้ ไส้นี้ไส้ผัดเผ็ดพอดีครับ
ใส่บักคูณเลย
สองแต้มงามๆเลยครับ เบ็ดที่เหลืออยู่อันประมาณสี่หลังครับสี่หลังหาหลังนี่แหละ ผมซี่อันให้พี่ไหมมาหย่ำผู้เดียว เพราะว่า ผมมันเจ็บแขนครับมือหนาที่มาบ่ได้ บ่แน่ใจว่า สิออกถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ซัมบ่
พักผ่อนก่อนแล้ว
<laughs> พอดี รถลมอาจจะต้องพักผ่อนก่อนครับ รู้สึกว่า โดนๆไปแล้วรู้สึกว่าขัดแห้งครับ เจ็บแห้ง สำหรับ เอฟ ซี เหยื่อกุ้งนะครับเด้อ จัดให้แล้วครับผม หมันอยู่ใส่ไปแป๊บเดียวยังท่านได้ขามขึ้นเลยครับผมใส่แล้วก็ย่างยำเลยครับ ได้มาสองแต้ม ถือว่าโอเคครับหมันอยู่ มาคลิปนี้จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบาย